สวัสดีครับผมนะครับทีมงาน T.G auto นะฮะวันนี้รับชมงานกันนิดนึงนะครับ Kawasaki Z800 นะครับติดตั้งอะไรติดตั้งโปรเจ็คเตอร์ 3 ชั้นนะครับเรามาดูงานกันนิดนึงฮะ2ชั้นเป็นยังไง standard ลูกค้าติดตั้งโปรเจ็คเตอร์ได้อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือ standard นะครับยังไงคุณได้อย่างนี้นะ สำหรับโปรเจ็คเตอร์นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ต่อไปนะฮะ Evil Eye ครับลูกแก้วสีเป็นไงฮะ ประมาณนี้นะครับสีแดงมาเลยนะครับ ก็สวิตช์ปิดเปิดเราแยกไว้ให้ลูกค้าแล้วนะฮะท่านสามารถเลือกปิดเปิดได้นะครับ นะฮะก็ตรงนี้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกได้เลยนะครับหน้าตาประมาณนี้เปิด3ชั้นเลยครับ สีแดงด้านในนะชัดเจนนะครับ ผมขอกดภาพนิดนึงนะครับ โอเควงแหวนชัดเจนเนาะ ก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยฮะท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับเรายินดีให้บริการนะครับ สำหรับ ผลงานติดตั้งรถ bigbike projector bigbike และรถยนต์นะครับมีจำหน่ายเลยนะฮะ ผลงานมากมายหลายคันนะครับอันนี้เป็นของแถมนะฮะก็มี USB วัดโวลต์นะครับของแถมนะ แล้วก็มีแตรให้ด้วยนะครับฟังเสียงแตรกันนิดนึงฮะ ชัดเจนนะ โอเคก็ขอฝากผลงานไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจนะครับ bigbike และรถยนต์ติดตั้งโปรเจคเตอร์เรามีให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผลงานนะครับแล้วก็ รถ bigbike มือ2คัดคุณภาพทางผมมีจำหน่ายด้วยนะท่านใดอยากได้ bigbike คันใหม่นะครับหรืออยากตี turn นะครับอยากขายก็รับซื้อนะฮะ ข้อความทักกันเข้ามาได้เลยนะจัดไฟแนนซ์ได้นะสำหรับรถที่ร้านนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่สละเวลานะครับ รับชมคลิปนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามแฟนเพจ T.G auto ไว้ด้วยนะครับ นะผลงานติดตั้งโปรเจคเตอร์มากมายเลยนะครับวันนี้ลาแล้วสวัสดีครับ